พระร่วงรางปืน เป็นพระเนื้อชิน พระอมตะ หายาก นี่ครับข้างหลัง เป็นรางปืน เป็นคล้ายๆรางปืนครับ เป็นร่องๆนะครับ นี่ครับ อยู่ในกรอบอาจจะสะท้อนหน่อยครับ สังเกตดูดีๆครับ ดูด้านหน้าครับ สวยจริงๆครับ เป็นพระเนื้อชิน เป็นศิลปกรรมที่สวยงามชนิดหนึ่งนะครับเนี่ย เหมือนเป็นพระแบบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ศิลปกรรมย้อนยุค หรืออะไรยังไงนะ เขาเรียกอะไรสักอย่างเนี่ย ศิลปกรรมทางขอมหรืออะไร ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่สวยดีครับนี่ครับ ถ้าเห็นองค์จริงจะสวยครับ นี่ครับ ดูตรงมุมนี้ก็ได้ครับ